นวัตกรรมการรักษาเส้นเลือดขอดโดยใช้พลังงานความร้อนจากคลื่นวิทยุ Radio Frequency Ablation จุดเด่นของการรักษาคืออะไรบ้างครับ 1. การรักษานั้นใช้เวลารักษาระยะเวลาสั้น ผู้ป่วยไม่จำเป็นจะต้องนอนพักฟื้นอยู่ในโรงพยาบาลสามารถเดินมาเดินกลับได้ 2. การรักษาทำโดยการฉีดยาไม่ต้องดมยาสลบเป็นการฉีดยาชาเฉยๆไม่ต้องดมยาสลบ ดังนั้นผู้ป่วยไม่ต้องนอนสังเกตอาการใดๆ 3. การฟื้นตัวเร็วครับ สามารถกลับไปทำงานทันทีได้ละหนึ่งผู้ป่วยจากการรักษาคนไข้เนี่ยพบว่า 2-4 ปีหลังการรักษาโอกาสกลับมาใหม่น้อยมากครับ ประมาณ 5% จากที่ได้กล่าวไว้แล้วนะครับจะเห็นว่านวัตกรรมการรักษาเส้นเลือดขอดแบบใหม่ ด้วยเหตุที่ทำให้เจ็บน้อยลง และหลังผ่าตัดกลับไปทำงานได้อย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะสำคัญนะกับคนที่มีอาชีพเป็นนักธุรกิจ หรือว่าการหยุดงานเนี่ยทำให้เสียรายได้ ด้วยเหตุผลดังกล่าว นวัตกรรมการรักษาดังกล่าวจึงมีความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ นอกจากการรักษาโดยคลื่นวิทยุแล้วเนี่ยการใช้พลังงานความร้อนเราอาจจะได้ความร้อนจากเครื่องเลเซอร์ ซึ่งทั้งสองวิธีเนี่ยใช้หลักการเดียวกันครับ คือเปลี่ยนจากแหล่งพลังงานไม่ว่าจะเป็นคลื่นวิทยุหรือว่าพลังงานแสงเลเซอร์มาเป็นพลังงานความร้อน และพลังงานความร้อนก็ไปทำลายคอลลาเจนที่ผนังหลอดเลือดดำซึ่งกล่าวกันง่ายๆ ก็เหมือนกับเราต้มน้ำสุกๆ100 องศา เราใส่เนื้อไปยังไงก็สุกก็เช่นเดียวกัน ถ้าอุณหภูมิขึ้นไป 80-100 องศา หลอดเลือดขอดก็สุกแล้วก็ตายไปครับ โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ